เค้กกล้วยหอมสูตรนุ่มฟู นึ่งได้อบได้ด้านในมีเนื้อมะพร้าวขูดเอาไว้ให้เคี้ยวเพลินๆด้วยนะ เอาละค่ะไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำกล้วยหอมสุกมาสองลูก กล้วยหอมที่ป้าใช้ก็จะไซส์ใกล้เคียงกับที่เซเว่นเขาขายอยู่นะคะ ปอกเปลือกกล้วยแล้วนำมาบดจะเอาเละมากเละน้อยแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ บางคนก็ชอบแบบบดละเอียด บางคนก็ชอบเหลือเนื้อเอาไว้เคี้ยวด้วย เมื่อบดเสร็จแล้วใส่น้ำส้มสายชูลงไปครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน นำแป้งสาลีอเนกประสงค์มา หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวง ผงฟูเศษ สามส่วนสี่ ช้อนชา เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา ร่อนแป้ง ผงฟู และเบกกิ้งโซดาเข้าด้วยกัน จากนั้นพักไว้ก่อน นำไข่ไก่เบอร์สองมาหนึ่งฟองค่ะ เทใส่โถผสมอีกหนึ่งใบนะ ถ้าไม่มีไข่เบอร์สองตีไข่แดงและไข่ขาวรวมกันแล้วชั่งน้ำหนักมา ห้าสิบห้า กรัม นำน้ำตาลทรายมา แปดสิบห้า กรัม หรือ เจ็ด ช้อนโต๊ะ ใช้น้ำตาลทรายขาวธรรมดาก็ได้นะคะ แต่ขนมก็จะสีออกขาวๆหน่อยนะ ในคลิปป้าใช้เป็นน้ำตาลทรายสีรำนะคะ ตีไข่กับน้ำตาลด้วยความเร็วสูงเป็นเวลา หนึ่ง นาทีหรือจนกระทั่งขึ้นฟู ป้าป้าหนูไม่มีเครื่องตี ถ้าไม่มีเครื่องตีใช้ตะกร้อมือได้นะคะ ก็เมื่อยๆนิดนึง นี่นะหลังตีส่วนผสมจะดูฟูๆขาวๆแบบนี้ จากนั้นค่ะให้ใส่น้ำมันพืชลงไป หนึ่งร้อย กรัม หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่อยๆเทลงไปเราก็ตีด้วยความเร็วต่ำนะจ๊ะ น้ำมันพืชที่ใช้จะใช้เป็นน้ำมันพืชอะไรก็ได้ ในคลิปนี้ป้าใช้เป็นตัวน้ำมันรำข้าวนะ ตีให้น้ำมันพืชเข้ากันดีกับส่วนผสมทั้งหมด จากนั้น ใส่กล้วยที่เราบดเตรียมไว้ลงไป ตามด้วยกะทิ สามสิบ มิลลิลิตร ไม่อยากใช้กะทิสามารถใช้นมสดแทนได้ในอัตราส่วนเดียวกัน กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาไม่ใส่ก็ได้แต่ขนมก็จะไม่มีกลิ่นของวานิลา เออ ก็แง่ละสิโนป้าจะบอกทำไม ตามด้วยเกลือ หนึ่ง หยิบมือ ตีส่วนผสมให้พอเข้ากัน นำส่วนผสมของแป้งผงฟูและเบกกิ้งโซดาที่เตรียมไว้ใส่ลงไปครึ่งหนึ่ง ตีผสมให้พอเข้ากัน เทส่วนผสมของแป้งที่เหลืออยู่ทั้งหมดลงไป แล้วตีส่วนผสมให้เข้ากัน นำเนื้อมะพร้าวขูดใส่ลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวง อันนี้ป้าไปซื้อมะพร้าวขูดมาจากตลาดเลยนะคะ ที่เขาจะเอาไว้คั้นน้ำกะทิอะค่ะ มันมันดี ตอนซื้อป้าบอกคนขายว่าขอขาวๆหน่อยนะจ๊ะ เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่เป็นดำๆติดมาก็คัดออกนะ เทเนื้อมะพร้าวใส่ลงไป ใครไม่อยากใส่เนื้อมะพร้าวดูคลิปตัวเค้กกล้วยหอมคลิปเก่าของป้าได้เลยนะคะ ไม่อยากซื้อเนื้อมะพร้าวขูดจากตลาด ขูดเองก็ได้เด้อ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ไม่ต้องคนนานนะ เอาแค่พอเข้ากันแล้วหยุดมือ ส่วนผสมที่ได้มันจะดูข้นๆแบบนี้เนอะ ถ้าใครจะนึ่งนำน้ำใส่ซึ้งแล้วต้มเตรียมไว้เลยนะคะ เราจะนึ่งขนมบนน้ำเดือดจัด ใครมีใบเตยใส่ลงไปต้มด้วยก็ได้นะคะ ตอนทำเนี่ยคนทำจะได้แบบเพลิดเพลินกับกลิ่นของใบเตย ไม่ได้มีผลกับเนื้อขนมใดๆนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ใครจะใช้วิธีการอบตอนนี้ก็ไปวอร์มเตาอบเตรียมไว้เลยค่ะ นำพิมพ์ซิลิโคนมาป้าใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนขนาด ห้า เซนนะคะ อันนี้ที่ป้าซื้อมาเขาเขียนไว้ว่านึ่งได้อบได้นะ ทาน้ำมันพืชลงไปบางๆให้ทั่วพิมพ์ พิมพ์ซิลิโคนอันนี้ป้าสั่งมาจาก Shopee ใครอยากได้ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะ นำพิมพ์ที่ทาน้ำมันพืชบางๆแล้วเรียงลงไปในซึ้ง จากนั้นตักเนื้อขนมใส่ลงไปค่ะ โดยเราจะไม่ใส่ให้เต็มพิมพ์นะ ให้เหลือพื้นที่ด้านบนไว้ด้วย เนื่องจากว่าเดี๋ยวพอนึ่งหรืออบแล้วเนี่ยขนมเขาจะฟูขึ้นมาอีกนิดนึง ขนมหนึ่งสูตรจะตักใส่พิมพ์ไซส์นี้ได้ทั้งหมดประมาณ สามสิบสี่ ชิ้นนะคะ อาจจะมากหรือน้อยกว่านี้นะ ขึ้นกับการตักของแต่ละคน คือป้าไม่ได้ชั่งน้ำหนักเป๊ะๆทุกอันนะคะ ว่าใช้เนื้อขนมเท่าไหร่ แต่ถ้าเฉลี่ยเฉลี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กรัมต่อขนมหนึ่งชิ้นค่ะ ถ้าใครต้องการสีสันเราก็มีมะพร้าวขูดเหลือนะคะ เราสามารถนำตัวมะพร้าวขูดมากรุลงไปที่ด้านล่างพิมพ์ได้ เวลากรุมะพร้าวลงไปเนี่ยกดกดกดให้แน่นนิดนึง แต่เตือนไว้นะคะ ตัวมะพร้าวขูดหลังจากแกะออกจากพิมพ์แล้วเนี่ยเขาจะหลุดร่วงได้ง่ายดังนั้นเมื่อแกะออกจากพิมพ์แล้วต้องทนุถนอมเขาห้ามไปชนหรือกระแทกโดนแรงๆไม่อย่างนั้นมะพร้าวมันจะหลุดร่วงออกจากขนมแล้วก็จะดูไม่ค่อยสวย ถ้าใครใส่มะพร้าวลงไปในพิมพ์แบบนี้ ตอนตักเนื้อขนมใส่ลงไปเนี่ยใส่เนื้อขนมสักประมาณ สิบห้า กรัมก็ได้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่ารองด้วยมะพร้าวแบบนี้จำนวนชิ้นของขนมที่ทำได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะเนื่องจากว่าเราใช้เนื้อขนมต่อชิ้นน้อยลง จะใส่มะพร้าวหรือไม่ใส่มะพร้าวที่ด้านล่างของพิมพ์ก็ใช้วิธีการนึ่งและอบวิธีการเดียวกันเลยนะ ถ้าใครจะนึ่งให้นำขนมนึ่งบนน้ำเดือดจัดๆแบบนี้นะคะ ตอนนึ่งเนี่ยให้นึ่งด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ฝาซึ้งที่ใช้แนะนำให้ขึงด้วยผ้าขาวบางด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงไปบนหน้าขนม เมื่อครบเวลาเปิดฝาซึ้งออกจ้า เราจะเห็นว่าขนมบางชิ้นก็จะมีรอยแตก ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลย นำขนมที่นึ่งแล้วพักทิ้งไว้ให้อุ่นสักครู่ก่อนที่จะนำไปแกะออกจากพิมพ์ อย่าทิ้งไว้นานเกินไปค่ะ เดี๋ยวหน้าขนมมันจะแฉะ ป้า แล้วทำไมหนูจะแกะตอนร้อนๆเลยไม่ได้หรอ <laughs> ไม่กลัวมือพองก็แกะได้จ้า อ่ะ ถัดมาค่ะ มาดูวิธีการอบกันนะ การอบด้วยเตาอบ ให้วอร์มเตาอบให้เรียบร้อย จากนั้นนำขนมเข้าอบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ อบเป็นเวลา สิบแปดถึงยี่สิบ นาทีหรือจนกระทั่งสุก ป้าจะไม่อบขนมด้วยไฟแรงเหมือนเค้กกล้วยหอมปกติเนื่องจากว่าไม่อยากให้ตัวหน้าขนมอะค่ะมันปูดมากนัก เดี๋ยววางแล้วจะไม่สวย เช่นเดียวกับขนมที่นึ่งมานะคะ รอให้ขนมอุ่นๆก่อนแล้วค่อยแกะออกจากพิมพ์ มาดูวิธีการแกะขนมออกจากพิมพ์กันนะคะ ชิ้นนี้เป็นการนึ่งนะ ให้เราแซะที่ขอบด้านข้างของพิมพ์จ้า จากนั้นคว่ำขนมนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงพิมพ์ออกแบบนี้ บางทีแกะขนมออกจากพิมพ์แล้วจะเจอปัญหาว่าป้าขนมมันติดพิมพ์มันออกมาไม่หมดไม่สวยเลย ทำยังไงดีก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆแงะเนื้อขนมส่วนที่ติดอยู่ในพิมพ์ออกมา แล้วแปะลงไปบนขนมนะจ๊ะ จากนั้นกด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 ให้มันดูเนียนๆนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะ ก็โอเคอยู่ชิ้นนี้เป็นขนมที่อบมานะคะ สีของขนมเนี่ยเขาจะเข้มมากกว่าขนมที่ผ่านการนึ่งนะ วิธีการแกะเหมือนกันเลยค่ะ แซะขอบด้านข้างของพิมพ์ คว่ำขนมลงนี่ เสร็จแล้ว เห็นสีเข้มๆแบบนี้เนื้อขนมไม่แข็งนะคะ ก็ยังนิ่มดีอยู่จ้าขนมชิ้นที่มีมะพร้าวรองอยู่ด้านในพิมพ์จะบอกว่ามันจะแกะออกจากพิมพ์ง่ายกว่าตัวที่ไม่รองมะพร้าวแหละ พอมีมะพร้าวน้องก็จะปุกปุยน่ารักแต่ห้ามไปโดนแรงๆนะเดี๋ยวหลุด ใครอยากตกแต่งเพิ่มเติมให้นำช็อกไปละลายนะคะ แล้วก็มาบีบเป็นเกสรได้ ใช้ช็อกตัวไหนก็ได้ที่ชอบ คลิปนี้ป้าใช้ตัวช็อคคอมพาวของทิวลิปค่ะ นำช็อกที่ละลายแล้วใส่ถุงบีบหรือใส่ถุงแกงก็ได้ตัดปลายเป็นรูเล็กๆจ้า แล้วก็บีบลงไปตรงบริเวณเกสรคือเค้กกล้วยหอมกับช็อกเนี่ยรสชาติมันเข้ากันได้ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง อยากได้สีสันเพิ่มขึ้นไปอีกก็สามารถโรยด้วยน้ำตาลโรยสีต่างๆได้ ตกแต่งเสร็จแล้วตั้งทิ้งไว้ให้ช็อกเซ็ตตัวค่ะ แต่บางทีบ้านเรามันอากาศร้อนอะเนาะ ช็อกมันอาจจะมีการละลาย การเลอะเทอะเยิ้มบ้าง วิธีป้องกันกรณีที่จะใส่ถุงนะคะ แล้วไม่อยากให้ช็อกเนี่ยมันไปเลอะติดถุงเราสามารถตัดถุงแกงเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วแปะลงไปบนช็อกได้ค่ะ แปะให้มันปิดช็อกทั่วๆเนาะ เวลาใส่ถุงตัวช็อกจะได้ไม่ไปเลอะถุง ถุงอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะคะ ไปหาถุงที่เหมาะสมกว่านี้กันเอาเองนะ ถุงไซส์นี้น่าจะเป็นไซส์ สิบ เซนค่ะ เป็นถุงฝากาว ไซส์นี้หนึ่งถุงเนี่ยจะใส่ได้ประมาณสองชิ้นจ้า ขนมตัวนี้ก่อนกินแนะนำว่าให้แช่เย็นก่อนสักหนึ่งคืนแล้วค่อยเอามากินค่ะ มันจะอร่อยกว่าตอนที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆแหละ เนื้อขนมเขาเหมือนจะมีความฉ่ำๆกว่า แล้วก็จะมีความหนึบๆขึ้น เออ ใส่ถุงแบบนี้มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ใครอยากได้ถุงแบบนี้ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิม ทำแล้วเก็บได้นานไหมป้าทดลองเก็บแบบที่ไม่ได้รองมะพร้าวด้านล่างของพิมพ์เท่านั้นนะคะ หลังจากทดลองใส่ถุงรัดยางแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามาสองวันยังโอเคอยู่นะคะ ยังไม่เสีย นอกตู้เย็นลองเก็บไว้หนึ่งคืน มันไม่เสียแต่แอบหวั่นใจถ้าวันไหนอากาศร้อนอาจจะเสียก็ได้ นานกว่านี้ไม่ได้ทดลองไว้จ้า ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันนะ ป้าจะคิดให้เฉพาะตัวขนมที่ไม่ได้รองด้วยมะพร้าวนะ ต้นทุนวัตถุดิบเค้กกล้วยหอมมะพร้าวขูดหนึ่งสูตร สี่สิบเจ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์ อันนี้ไม่รวมตัวมะพร้าวในกรณีที่กรุด้านในพิมพ์ แล้วก็ยังไม่รวมพวกชอล์กหรือของตกแต่งที่โรยเพิ่มด้านบนนะจ๊ะ หนึ่งสูตรทำได้ สามสิบสี่ ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ ย้ำอีกรอบไม่รวมมะพร้าวในกรณีที่กรุมะพร้าวเพิ่มด้านในพิมพ์ ไม่รวมตัวชอล์กที่บีบตกแต่งแล้วก็น้ำตาลโรย รวมถึงยังไม่รวมค่าที่ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่อง ค่าจีปาถะอื่นๆ และสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า